สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเยี่ยมศูนย์ปันสุข หรือว่าศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ สุขใจใกล้บ้านนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์ที่เปิดดำเนินการที่รพสตบ้านหนองไผ่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ศูนย์นี้ได้เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปลายปีพศ 2566 นะคะ แล้วก็ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน เปิดให้บริการทุกวันพฤหัสตอนเช้า ส่วนช่วงบ่ายเราจะออกเยี่ยมบ้านกัน พร้อมกับทีมเจ้าหน้าที่รพสตแล้วก็ CG นักบริบาลแล้วก็กายภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมที่ศูนย์กันเลยว่ามีอะไรให้ดูบ้างเชิญเลยค่ะ นี่คือศูนย์ปันสุขนะคะ หรือว่าศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพสุขใจใกล้บ้าน เปิดให้บริการทุกวันพฤหัสช่วงเช้า ให้บริการมาตั้งแต่ปีพศ 2566 จนถึงปัจจุบันนะคะ ศูนย์นี้ได้เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อปลายปี พศ 2566 โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองไผ่ แล้วก็รพสตบ้านหนองไผ่ แล้วก็ทีมเจ้าหน้าที่กายภาพจากโรงพยาบาลหนองกี่ และคนในชุมชนให้การสนับสนุนนะคะ ศูนย์นี้ยังเป็นศูนย์ชั่วคราวนะคะ เพราะว่าอบต.เมืองไผ่ยังไม่มีการจัดตั้งศูนย์อย่างเป็นทางการ ยังไม่มีสถานที่ที่ชัดเจนนะคะ เราก็เลยใช้ขอสนับสนุนหอประชุมจากรพสต.บ้านหนองไผ่ในการให้บริการค่ะ บรรยากาศภายในศูนย์ของเรานะคะ เราก็จะมาพบกับคุณหมอคนสวยนะคะ หมอปุ๊กกี้
สวัสดีค่ะ
เป็นนักกายภาพบำบัด
นักกายภาพบำบัดค่ะ
เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆหน่อย
นี่จะเป็นโต๊ะลงทะเบียนค่ะโต๊ะซักประวัติต่างๆนะคะ เอาไว้สำหรับซักประวัติผู้ป่วยว่ามีอาการอะไรบ้าง เสร็จแล้วเราก็จะวางแผนการรักษาของเราจะมีทั้งหมด3เตียงนะคะ
3 เตียง ตอนนี้มีผู้รับบริการกำลัง ให้บริการอยู่
เครื่องอัลตราซาวด์ค่ะ แล้วก็เครื่องกระตุ้นไฟไว้ใช้สำหรับการลดปวดและก็ลดอักเสบของคนไข้นะคะ
ค่ะ
ส่วนเครื่องออกกำลังกายก็จะมีดึงรอบนะคะ เพื่อ
อ๋อขึ้น
เพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อไหล่นะคะสำหรับคนไข้ที่มีข้อไหล่ติดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวจักรยานปั่นมือปั่นเท้าสำหรับคนไข้อัมพฤกษ์อัมพาตหรือคนไข้ที่มีอาการปวดเข่านะคะ ก็จะสามารถมาปั่นจักรยานได้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงในการเคลื่อนไหวนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เรียกว่า parallel bar เอาไว้ฝึกในการยืนและเดินของผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ
ไหนคุณหมอลองเดินให้ดูหน่อย
ได้เลยค่ะ
อ๋อ ก็จะมีราวไว้จับเพราะว่า
ป้องกันการเฉือน ไว้ฝึกคนไข้ที่เขาเดินไม่ได้
ค่ะ ที่มาให้บริการนะ นอกจากจะมี นักกายภาพบำบัดแล้วก็จะมีผู้ช่วยแพทย์แผนไทยแล้วก็พี่ๆ CG นะคะ แล้วก็จะจัดให้มาบริการวันละ กี่คนฮะ สองสามท่านนะคะ แล้วแต่ว่า ผู้รับบริการเรามาเยอะแค่ไหน แล้วนอกนั้นก็จะมีน้องบริบาลนะคะ ซึ่งเป็นน้อง ที่ถูกจัดจ้างจากอบต.นะ ก็จะมีอยู่2คนแต่ว่าวันนี้มาคนเดียว ผู้รับบริการมา เราก็จะให้ยื่นบัตรแล้วก็ลงทะเบียน แล้วก็ ขอเทนเพื่ออีเคมเนาะ ขอรับเงินสนับสนุน ก็วัดความดันว่าความดันปกติ สามารถที่จะ ให้บริการต่อไปได้ไหม ถ้าความดันสูงมากๆ บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะทำกายภาพได้ มาด้วยอาการปวดไหล่ข้อไหล่ติดนะคะ แล้วเหมือนจะมีปัญหาที่ต้นคอด้วยหรือเปล่า เห็นใส่ support ที่คอ คุณลุงมีปัญหาข้อไหล่ติดนะคะ ปวดไหล่ ไหล่ยกได้ไม่สุด แล้วก็จะใช้การกายภาพบริหารด้วยการดึงลอกนะคะ น้องบริบาล ก็ให้คำแนะนำอยู่ ขั้นตอนการฝึก
ไฟนะคะ มันจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้มาเลี้ยงที่กล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นค่ะ ช่วยลดอาการปวดได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นสาย
ใช่
อันนั้นเป็นตัวแผ่นแปะใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นตัวฟองน้ำค่ะ เอาไว้ใส่ ก่อนใส่ เครื่องกระตุ้น
เราต้องใช้ เจลหรือว่าใช้อะไรทาก่อนไหมคะ
ไม่ค่ะ มันมีเป็นฟองน้ำชุบน้ำเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
เราจะติดไปบริเวณที่คนไข้ปวดเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทดสาธิตกับคุณลุง ซึ่งคุณลุงก็มีอาการปวด
อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะ ขออนุญาตนะคะ แล้วก็ตรงข้อพับเข่าอย่างนี้เนาะ
กำลังตั้งค่าเซตเครื่องเพื่อใช้กับผู้ป่วยนะคะ
เปิดไฟนะคะ ไฟเข้าจะรู้สึกสั่นๆ ซ่าๆ อันนี้ไฟเข้าหรือยังคะ
ครับ
เข้าแล้ว เอาสั่นสบาย ไม่รู้สึกเจ็บ อันนี้พอดีหรือยังเอ่ย
ครับ
อย่างแค่เปิดเพิ่มเนาะ อันนี้ล่ะคะ เพิ่มอีก
ใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณ 20 นาที
20 นาที
อันนี้พอดีค่ะ ช่วยลดอาการปวดบริเวณหัวเข่านะคะ
เป็นการอัลตราซาวด์ลดอาการปวดบริเวณหัวเข่าเนาะ คุณลุงเป็นไงบ้างคุณลุง
อืม
ดีปะ
ดี
ลุงมาทำกี่รอบแล้วเนี่ย
ท้องรอบ
2 รอบเนาะ เป็นการทำอัลตราซาวด์โดย CG ของเราเนาะ ก็จะมี นักกายภาพนะคะ ให้คำแนะนำ แล้วก็เทรนให้น้อง ทำ อันนี้ก็มีปัญหา
เรื่องปวดขาปวดเข่าค่ะ
แขนขาอ่อนแรง
ขาอ่อนแรงด้วย
ไม่มีกำลัง ก็จะใช้การกายภาพด้วยการ ฝึก
ออกกำลังกายค่ะโดยการปั่นจักรยาน เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แล้วก็ให้หัวเข่า ขยับ เพิ่มมากขึ้น ก็จะช่วยลดอาการปวดหัวเข่าได้ด้วย
ลุงมาปั่นประจำเหรอ
แกไม่เคยได้ยินเพิ่งมาตอบคุณหมอว่าเพิ่งมาค่ะ เพิ่งมาครั้ง
มาได้กี่รอบแล้ว
ประมาณ
มา 2-3 รอบแล้ว ขาข้างไหนลุงไม่ค่อยมีแรงนะ
ปวดขาข้างไหน
ใช่
ข้างซ้าย
ข้างซ้าย
ฝึกกล้ามเนื้อให้มันแข็งแรง แล้วก็ช่วยลดอาการปวดได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นผู้ป่วยมีอาการปวด แล้วก็ ให้การบริการโดย CG นะคะ นวดประคบ อุ่น ประคบร้อน ก็จะมีเจ้าหน้าที่แผนไทยของเราให้คำ แนะนำ สอนในการปฏิบัติ เป็นไงบ้างป้า
ก็ สบาย
ปวดตรงไหนที่มาเนี่ย
ปวดหัวเข่ายันขาเลยค่ะ
ปวดเข่ากับปวดขาเนาะ อันนี้ก็ประคบร้อนให้อยู่นะคะ ประคบสมุนไพร มากี่รอบแล้ว
ปีที่แล้วมา ปีนี้ ปวดอีกก็เลยมาครั้งนี้
ก็เลยมาใหม่
ค่ะ มาเริ่มต้นใหม่ค่ะ
จ้ะ แล้วคุณยาย เป็นไงบ้างคะอาการ
บอกหมอเลย
และยักปวด
ปวดเหรอ
จ้ะ
ทำได้กี่นาทีแล้วนี่
ประมาณ10 กว่านาทีค่ะ
10 นาทีนะคะ ก็ปวดเข่าปวดขาเหมือนกัน อันนี้เราก็ประคบสมุนไพรนะคะ ประคบร้อน รู้สึกผ่อนคลายขึ้นไหมอาการปวดดีขึ้นไหม
ผ่อนคลายไหมยาย ดีขึ้นบ่ยาย
ดีอยู่ วันนี้เราก็มีผู้มารับบริการ ประคบสมุนไพรลดอาการปวดก็ 5 คนนะคะ ตอนนี้คนไข้ก็ยังให้ บริการกระตุ้นไฟฟ้าอยู่นะ ยังไม่ครบ 20 นาที นี่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า ดูชัดๆ อันนี้เครื่องอัลตราซาวด์ลดอาการปวด เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าก็ลดอาการปวดเหมือนกัน แต่เราจะใช้กระแสไฟฟ้าช่วย ก็จะติดแผ่น ไปตำแหน่งที่ปวด จะสังเกตว่าสถานที่ของเรานะ มันยังเป็นแบบสถานที่แบบกึ่งอเนกประสงค์อ่ะ เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นสถานที่หลัก เราขอยืมสถานที่ของ หอประชุมรพสต.เป็นสถานที่ใช้ชั่วคราวนะคะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะวางอุปกรณ์อะไรได้แบบ ในตำแหน่งที่ชัดเจน คือมันจะต้องเดี๋ยว เคลื่อน เดี๋ยวเก็บ เวลามีประชุมก็ต้องเก็บ แล้วก็วาง